ดูให้เยอะเลยนะ ดูแบบเรื่องมากให้สุดๆกับไอ้แบบที่เราชอบเนี่ยหาตัวอย่างมาเยอะๆเยอะๆว่าเราชอบอ่ะหลังคาแบบนี้นะชอบบันไดแบบนี้ชอบพื้นแบบนี้หน้าต่างแบบนี้อะไรเงี้ยเหมือนบ้านหลังนี้ที่ madame nazz สร้างก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน
ตั้งเป้าหมายชีวิตไว้ทุกๆปี แล้วก็พบว่าไม่เคยสำเร็จเลยสักปี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม madame nazz มาแล้วค่ะวันนี้ก็มาในช่วงเขาเรียกว่าวันสบายๆของ madame nazz ที่บ้านนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยอยากจะมาเล่าไอเดียให้เพื่อนๆฟังค่ะเพราะว่า madame nazz เนี่ยก็คิดขึ้นมาว่าเออที่บ้านเนี่ยนะคะมันจะมีอยู่พื้นที่ข้างๆบ้านที่ว่างอยู่นะคะพื้นที่ก็กว้างพอสมควรเลยถ้าเกิดว่าเราจะทำเป็นสนามหญ้าอย่างเดียวนะคะมันก็จะดูแบบกว้างแล้วก็ดูเปลืองพื้นที่เกินไปนะคะ madame nazz ก็เลยคิดไอเดียว่าเออหรือว่าเราจะทำต่อเติมออกมานะคะให้เป็นห้องอเนกประสงค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยอยากจะมาแชร์ไอเดียว่าก่อนที่เราคิดจะต่อเติมบ้านหรือว่าจะทำอะไรเราก็ต้องคิดก่อนว่าเราอ่ะจะทำต่อเติมอะไรนะคะจะเป็นขั้นตอนขั้นตอนที่ madame nazz อยากจะเล่าให้ฟังเหมือนก็มันมีใครหลายๆคนอ่ะก็อาจจะไม่รู้นะคะแล้วก็ madame nazz เองก็ไม่ใช่ว่ารู้ทุกเรื่องนะเพราะว่าการที่มาแชร์ไอเดียครั้งนี้ถ้าเผื่อเพื่อนๆนะคะดูอยู่แล้วก็มีไอเดียอะไรหรืออยากจะแนะนำอะไรอะค่ะก็เขียนคอมเมนต์มาได้เพื่อที่ว่า madame nazz อะก็จะได้เอามาใช้ได้นะเพราะว่าเหมือนกับจะทำไปพร้อมๆกันเลยแล้วก็จะถ่ายคลิปวิดีโออะให้เราดูแบบทุกขั้นทุกตอนที่ madame nazz ทำเลยดีไหมคะเริ่มแรกเนี่ยที่พอ madame nazz คิดไอเดียว่าเออจะทำ tiny homes นะคะตรงสวนข้างบ้านที่มันมีพื้นที่ว่างอยู่อะ madame nazz ก็ทำยังไงก็มาคิดก่อนว่าเออเราจะไว้ใช้ทำอะไรได้บ้างอะไรนะแล้วก็ไปหาแบบต่างๆที่เราชอบนะอย่างเช่นเราชอบสไตล์หลังคาแบบนี้นะหรือว่าชอบอยากให้เป็นมีหน้าต่างกว้างๆนะคะแล้วก็คิดสเปซขึ้นมาว่าเอ๊ะไหนๆเราทำแล้วถ้าจะแค่เป็นห้องอเนกประสงค์อย่างเดียวเนี่ยเออมันก็เหมือนกับว่ามันใช้ได้แค่เป็นเป็นห้องอเนกประสงค์อย่างเดียวใช่ไหมแต่เราคิดว่าเออไหนๆทำแล้วเราก็อาจจะมีเพิ่มห้องน้ำเข้าไปนิดนึงนะคะเพิ่มส่วนครัวเหมือนกับเป็นแบบ pantry อะค่ะเป็นครัวแบบครัวฝรั่งนิดหน่อยอย่างเงี้ยเหมือนคอนโดหรือว่าเป็นบ้านเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็น่าจะมีประโยชน์เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเผื่อมีแขกใช่ไหมเราก็อาจจะใช้ตรงเนี้ยเป็นห้องพักแขกก็ได้นะที่อยู่แบบไม่ต้องเข้าไปในบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดไอเดียมาซึ่ง madame nazz ก็อยากจะแชร์นะว่าที่ madame nazz ดูแบบมานะมันมีแบบไหนบ้างแบบแรกนะมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นสี่เหลี่ยมออกจะดู modern หน่อยแต่ที่ madame nazz นะคะแล้วก็ที่บ้านคุยกันแล้วโหวตว่าชอบอันเนี้ยเพราะคุณเห็นไหมคะว่าดาดฟ้าเนี่ยนะคะมันก็จะมีต้นไม้มีอะไรอยู่ซึ่งเรารู้สึกว่าเออชอบนะเพราะว่าแทนที่ว่าจะเป็นหลังคาเฉยๆใช่ไหมเรากลับใช้ประโยชน์คือทำให้มันเหมือนดาดฟ้านิดนึงแล้วขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะมีมุมนั่งเล่นนะแล้วก็อาจจะทำเป็น glass house เล็กๆไว้สำหรับต้นไม้ที่เราชอบที่เขาต้องการแสงแดดแต่ว่าก็ไม่ใช่แดดแรงจัดอย่างเงี้ยนะคะแล้วอย่างในเวลาเราอยู่ในบ้านนะแล้วเรามองมาที่เรือนเล็กอันเนี้ย มองมาแล้วมันก็จะเหมือนกับว่าเห็นเขียวๆของดาดฟ้าแล้วก็เห็นอ่ะเหมือนมุมจัดนั่งสวยๆอ่ะมันก็ดีกว่าเราจะมองจากบ้านไปแล้วเราจะเห็นเป็นแค่หลังคานะคะอันนี้คืออ่าไอเดียที่หนึ่งที่ madame nazz เลือกมานะแล้วก็แบบที่สองนะคะที่ madame nazz เลือกเนี่ยมันเป็นแบบที่ madame nazz ชอบตรงที่มันมีชานบ้านเหมือนบ้านหลังเนี้ยมันมีชานบ้านเนี่ยที่ madame nazz นั่งเนี่ยมันให้ความรู้สึกอารมณ์ที่แบบอบอุ่นอ่ะเวลาเรานั่งในบ้านเรามองออกมาแล้วก็จะวางของตกแต่งอะไรได้วางกระถางต้นไม้อะไรได้ใช่ไหมคะแทนที่จะแบบออกมาปุ๊บแล้วแบบเป็นข้างนอกเลยอย่างเงี้ยแล้วก็อีกเรื่องนึงนะไอชานที่มันออกมาที่เห็นในรูปเนี่ยนะคะเป็นชานแล้วก็มีหลังคาออกมานิดนึงอ่ะมันดียังไงรู้ไหมคะมันดีตรงที่ว่าเวลาแสงแดดเข้าอะค่ะเขาก็จะไม่เข้าตรงๆเข้าไปในบ้านเขาจะคือชานบ้านเนี่ยจะรับแดดก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้แบบบ้านเนี่ยไม่เสียหายอย่างนี้ค่ะอย่างบ้าน madame nazz ตอนนี้นะคะด้านหน้าคือด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเพราะฉะนั้นช่วงเช้าเนี่ยแดดมันก็จะแรงนิดนึงซึ่งเรือนหลังเล็กที่จะทำเนี่ยมันก็เป็นอยู่ด้านข้างบ้านมันก็จะหันทิศทางเดียวกันกับบ้านหลักเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย madame nazz ก็เลยดูแบบนี้เอาไว้นะคะและส่วนการทำเนี่ย madame nazz ก็เลยคิดไว้ว่าเราอยากจะทำให้มันดูโล่งๆนะแบบมีครัวมีห้องน้ำอยู่ด้วยซึ่งครัวเนี่ยเราก็จะทำให้เป็นครัวที่เหมือนกับว่าเป็นครัวที่แบบเราทำอาหารได้ปรุงอาหารได้เป็นสักสองหัวเหมือนเหมือนกับเวลาเราอยู่คอนโดประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ ตารางเมตรอย่างเงี้ยนะคะเขาเรียกว่าให้มีฟังก์ชันครบแต่ไม่ต้องแบบใหญ่โตเวอร์วังมากเหมือนกับว่าเวลาเราถ้าเราจะมีปาร์ตี้หรือมีใครมาเยี่ยมเนี่ยเราก็สามารถจะแบบทำอาหารได้บ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยแล้วก็มีห้องน้ำห้องอาบน้ำอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ข้างในอาคารไอ้บ้านหลังเล็กเนี่ยเราก็จะทำให้มันเขาเรียกว่าดูโล่งๆโล่งๆไว้ทำเป็นอเนกประสงค์ได้จะคุยงานก็ได้นะหรือว่าจะมีเพื่อนมาเยี่ยมมาหาก็ได้หรืออ่าจะจัดอ่าเขาเรียกเลี้ยงอะไรก็ได้หรือมีแขกมาแล้วเขาอยากจะนอนแยกไปอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะก็เลยเอามาแชร์ไอเดียกันว่าอันดับแรกก็คือหาแบบที่เราชอบก่อนเพราะอะไรดูให้เยอะเลยนะดูแบบเรื่องมากให้สุดๆกับไอแบบที่เราชอบเนี่ยหาตัวอย่างมาเยอะๆเยอะๆว่าเราชอบอ่ะหลังคาแบบนี้นะชอบบันไดแบบนี้ชอบพื้นแบบนี้หน้าต่างแบบนี้อะไรเงี้ยเหมือนบ้านหลังนี้ที่ madame nazz สร้างก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันเพราะอะไรเวลาที่เราไปให้คนเขาทำแบบให้ค่ะที่เป็นเรื่องสถาปนิกอ่ะ เขาจะได้ไม่แบบทำงานเหนื่อยแก้ไปแก้มาคะเราก็บอกเขาไปได้เลยว่าเอาขอหน้าต่างแบบนี้นะขอหน้าชานบ้านแบบนี้นะขอลักษณะครัวแบบนี้ห้องน้ำแบบนี้ขอสีสันแนวนี้นะอย่างเงี้ยแล้วขอมีดาดฟ้าด้วยนะเขาจะได้รู้เพราะว่าเวลาเขาออกแบบมาใกล้เคียงที่สุดแล้วเราปรับอีกนิดหน่อยอ่ะมันก็ง่ายแล้วทำให้ทำงานเร็วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียเวลาแล้วก็เรื่องมากนิดนึงกับเรื่องแบบอ่ะนะคะ madame nazz แชร์ไอเดียเรื่องแรกและเรื่องแบบนะคะทีนี้มันจะไปขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเราก็ต้องไปดูที่ของเราว่าที่ของเรามันกว้างแค่ไหนเราอยากจะได้อาคารหรือว่าเรือนหลังเล็กเนี่ยประมาณเท่าไหร่สำหรับ madame nazz ที่คิดไว้ก็คือประมาณห้าสิบตารางเมตรถ้าง่ายๆเลยก็คือห้าเมตรคูณสิบเมตรนั่นเองเผื่อเพื่อนๆชอบนะก็สามารถเอาไปใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นสร้างบ้านหลังเล็กบ้านหลังใหญ่อะไรก็ตามก็คือไอเดียแรกเลยก็คือคุณแบบมี dream board อะค่ะคุณคิดไปให้เสร็จเลยว่าคุณชอบแบบไหนสไตล์ยังไงคือคุยสมมติว่า ถ้าในสมาชิกในครอบครัวมีกี่คนก็เอามาคุยกันอ่ะคนนี้อาจจะชอบอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็เอามาปรับรวมๆกันนะคะซึ่งมาดามแนทก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันก็คือเอาไอเดียที่ตัวเองชอบนะแล้วก็เออจากคนอื่นๆเขาคิดยังไงอะไรเงี้ยเราก็มารวมกันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความที่มาดามแนทสร้างเนี้ยมันเป็นเรือนหลังเล็กข้างๆบ้านใช่ไหมคะเราก็อยากให้บางอย่างเนี่ยมันตอบรับสีสันบางอย่างก็เข้ากับบ้านนิดนึงไม่ใช่แบบโอ้บ้านเราเป็นสไตล์นี้นะแต่เราจะทำบ้านให้ออกมา modern จ๋าเลยมันก็ไม่เข้าใช่ไหมคะมันก็ต้องมีบางอย่างที่แบบเขาเรียกว่ามันลิงก์กันที่เรียกว่ามันมันเข้ากันได้อย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เวลาเรามองมาแล้วมันก็จะสวยงามเป็น landscape ที่สวยด้วยอย่างนี้นะคะเอาละค่ะพอเราดูแบบพวก dream board อะไรพวกนี้ต่างๆแบบทะเลาะกันแล้วสรุปกันแล้วว่าเฮ้ยจะประมาณนี้นะเราดูพื้นที่แล้วว่าเฮ้ยประมาณนี้อย่างมาดามแนทคิดเอาไว้ว่าจะประมาณห้าสิบตารางเมตรอย่างที่เล่าใช่ไหมคะคือห้าคูณสิบเมตรนะเดี๋ยวมาดามแนทจะพาไปดูนะมีทำคลิปวิดีโอไว้ว่าไอ้พื้นที่ข้างบ้านมันเป็นยังไงนะแล้วก็ห้าคูณสิบเมตรเนี่ยมันประมาณไหนนะคะเพราะอะไรที่เราต้องไปวัดเพราะว่าอย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยที่เราคิดกะกะเอาไว้เนี่ยมันโอเคไหมขนาดมันได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะเนี่ยแหละค่ะตามที่แนสเล่าให้ฟังนะคะทุกคนที่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่ว่าจะทำไออาคารข้างบ้านนะคะนี่ก็เป็นพื้นที่หลังข้างบ้านนะคะมันก็จะกว้างประมาณนี้เลยเนื้อที่ตรงนี้ก็อาจจะประมาณสัก ห้าสิบ หรือเกินห้าสิบวาเนี่ยนะคะที่มันว่างอยู่ตอนแรกมันก็เป็นแค่หญ้าแบบขึ้นเต็มไปหมดนะคะตอนนี้ก็เลยให้พี่จ๊อบนะคะคนดูแลค่ะเขาช่วยตัดหญ้าออกเพราะว่าเราจะเริ่มมาปรับพื้นที่ แล้วก็จะปักว่าเออเราจะเอาอาคารประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวจะให้ซินแสเข้ามาช่วยดูทิศทางอีกทีนึงนะคะไปเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ เอาตรงก่อน เป็นจุด เพราะว่าเอาตรงระหว่างกลางต้นไม้สองต้นนี้คือเดี๋ยวจะให้พี่จ๊อบนะคะเขาช่วยปักไม้ไว้เฉยเราจะได้รู้ตำแหน่งว่าประมาณนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยมันอาจจะน้อยกว่าที่คิดไว้แต่ว่าเราคิดว่าเพื่อความสวยงามเพราะว่าตรงต้นจิกทะเลต้นใหญ่เนี่ยนะคะ เดี๋ยวตรงเนี้ยเราจะวางที่นั่ง ที่นั่งแบบ ที่นั่งแบบรับลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างหนึ่งก็คือไม่อยากให้มันเกินมาใกล้ตัวบ้านมากนะคะก็เอาแค่ครึ่งหนึ่งพอค่ะ เริ่มแรกสมมุติว่าเราจะคิดทำแบบเหมือนบางคนอาจจะทำบ้านชั้นเดียวอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ของเอ่อที่ madame nazz จะทำเนี่ยค่ะมันก็ควรจะทำเป็นบ้านชั้นเดียวก็ได้แบบขนาดหนึ่งห้องนอนก็ได้แต่เนี้ยมันพื้นที่ที่คิดไว้อะประมาณแค่ห้าสิบตารางเมตรเราก็เลยคิดว่าเออทำอเนกประสงค์อะค่ะคือยังไม่ได้แบบกำหนดเป๊ะๆนะคะแต่รู้แล้วว่าจะทำพื้นที่เท่านี้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำห้าสิบตารางเมตรอะมันก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีแต่ที่ madame nazz กำหนดไว้ก็คืออ่ากว้างนะคะห้าเมตรแล้วก็ยาวสิบเมตรก็คือคูณกันห้าคูณสิบก็คือห้าสิบตารางเมตรนั่นเองค่ะก็คือตอนนี้ก็คือเรากำหนดไว้กำหนดเพื่ออะไรเพื่อว่าเราจะได้มองออกว่ามันประมาณนี้แล้วเวลาเราไปใส่ในแปลนนะคะเราจะได้รู้ว่าตรงไหนจะเป็นห้องน้ำตรงไหนจะเป็นจุดครัวหรือว่าจะทำอะไรบ้างแล้วเวลามีคนมาช่วยดูฮวงจุ้ยเช่นซินแสค่ะเขาจะได้ดูออกว่าอ๋อตรงจุดนี้ที่เราจะทำมันเหมาะสมไหมและทิศไหนที่เราควรจะวางตำแหน่งอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะโอเคตอนนี้มันมืดแล้วก็เริ่มจะมีเสียงนกร้องเสียงนู่นเสียงนี่ อันนี้คือมันไม่ใช่เสาอะไรนะ อันนี้คือลูกชายปักไว้ ปักไว้ว่าเนี่ยมันเป็นหลุมนะ กลัวหมีเดินตกหลุม หลุมเล็กๆ คือข้างบ้านเนี่ย เรายังไม่ได้ปรับระดับนะคะ มันก็จะมีความเป็นหลุมเป็นอะไร แล้วเพราะเรากะว่าเราคิดทีเดียวทำทีเดียว ไม่งั้นนะ ถ้าเกิดว่าฝั่งนี้ถ้ามาดามแนทจัดสวนไปแล้วทำไปแล้วนะคะ ถ้าจะมาทำอาคารอีกบอกเลยว่าสวนทั้งหมดพังเลยค่ะ พวกเขาต้องขนนู่นขนนี่มา แต่ทีเนี้ยพอเราคิดทำตรงนี้ใช่ไหมคะ พอทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ลงสวนปรับพื้นที่ได้หมดเลย มันก็จบเลย ไม่ต้องมาทำหลายรอบนะคะ ไม่งั้นคุณจะเสียงบประมาณ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาคุณมีพื้นที่แล้วคุณจะทำอะไรคิด เหมือนกับคิดไว้ล่วงหน้าก่อน plan เอาไว้ ไม่งั้นคุณต้องเสียเงินซ้ำแล้วซ้ำอีก การทำทีนึงมันเยอะนะคะ อย่างสวนขนาดเท่านี้ ถ้าเกิดถ้าเอาแบบสวยๆแล้วก็คือเป็นล้านนะคะ แต่ถ้าเกิดแบบน้องๆเหมือนยังไงก็มีหลากหลายแสนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันพังเนี่ยมันก็ไม่คุ้มกันนะคะ อีกเรื่องนึงนะคะที่มาดามแนทอยากจะฝากไว้ก็คือว่าเอ่อเวลาเราดูอย่างเงี้ยพอเรารู้เราเห็นคร่าวๆพวกนี้เรากำหนดชัดแน่นอนเนี่ยเวลาเราจ้างช่างมาทำนะคะ มันจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนไปมานะคะ ไม่ต้องปรับเยอะพอไม่ต้องปรับเยอะค่าใช้จ่ายเราก็คุมได้เยอะค่ะ คือ ช่วงนี้ก็คือเป็นตอนที่มาดามแนทจะให้ดูพื้นที่เอาละค่ะเดี๋ยว ให้ทีมงานให้ดูรอบๆแล้วเดี๋ยววันนี้มาดามแนทไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบนะคะให้มาดามแนทนะคะมาแชร์ไอเดียอะไรแบบนี้นะคะคลิปถัดๆไปที่มาดามแนทตั้งใจว่าจะทำเรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์เลยตั้งแต่เนี่ยไอเดียวันนี้ครั้งแรกนะคะจนสร้างจบเป็นแบบ Tiny House ข้างๆบ้านเลยนะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งไว้ด้วยมันจะได้ขึ้นเตือนนะคะแล้วคุณก็จะได้เอาไอเดียเนี้ยไปใช้ได้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครมีไอเดียอะไรนะคะที่น่าสนใจก็แนะนำมาได้นะคะมาดามแนทจะได้เอาไปปรับใช้เพราะครั้งเนี้ยตั้งใจว่าเราอ่ะจะจ้างช่างมานะแล้วเราก็จะซื้อของเองเราจะเลือกของเองแล้วก็มาทำนะมาดูกันว่ามาดามแนทจะผ่าน challenge อันนี้ไปได้ไหมที่เรียกว่า Tiny Home นะคะสำหรับบ้านมาดามแนทค่ะเราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะมาดามแนทก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะมาแชร์ไอเดียเรื่องราวต่างๆอยู่เรื่อยๆนะคะไม่จำกัดเฉพาะเรื่องของ Tiny House Project อันนี้นะคะรู้ไว้ใช่ว่าอสังหาเรื่องใกล้ตัวนะคะเพราะว่าคุณเนี่ยจะได้นำไปปรับใช้ได้ค่ะแล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ